พาเพื่อนๆมาชมผลของต้นอินจันเป็นไม้มหัศจรรย์ที่ในหนึ่งต้นจะติดผลสองแบบเสมอ แบบแรกเป็นผลรูปทรงแบนนะคะ รูปทรงที่สองจะเป็นผลรูปทรงกลม แบนและกลมอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ ความแตกต่างของผลแบนนะคะ ทุกๆครั้งที่เราหยิบผลแบนขึ้นมารับประทาน ผลแบนจะไม่มีเมล็ดเลย เมล็ดพันธุ์จะไปอยู่ในผลกลมนะคะ ผลกลมๆแบบนี้เราเรียกว่าผลลูกอินนะคะ ผลแบนๆเราเรียกว่าผลลูกจันทร์ เมล็ดพันธุ์ซ่อนอยู่ในผลของลูกอินเท่านั้น เวลาที่เราจัดเก็บเมล็ดนำไปปลูกเป็นต้นกล้าสูงใหญ่ เมล็ดพันธุ์จะอยู่ในผลอินก็คือผลกลม เมื่อติดผลออกมาจะติดผลสองแบบเสมอ คือในหนึ่งต้นจะได้ทั้งผลกลมและผลแบน ทั้งๆที่ผลแบนไม่เคยมีเมล็ด นะคะ เอาเมล็ดจากผลกลมไปเพาะ เพาะออกมาติดผลได้ลูกแบนพ่วงมาด้วยเสมอ ดังนั้น แฝดสยามที่มีตัวติดกัน เขาก็เลยนำมาตั้งชื่อแฝดสยามนั้นว่าอินจัน เพราะว่ามันจะพ่วงไปด้วยกันเสมอนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ลูกอินและลูกจันไปปลูก เพื่อนๆทักถามมาได้ที่เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยจ้า